สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ 9 กรกฎาคมกับช่องอลอนแมนแฟนแมนยูโดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ป็อกบาเทใจไปเปแอสเชเพราะได้ค่าเหนื่อยถึง 800,000 ปอนด์ข่าวจากเลอกิฟรายงานว่าปอป็อกบาเทใจไปเปแอสเชเพราะเขาอาจได้ค่าเหนื่อยสูงถึง 800,000 ปอนด์ก็ต้องดูกันว่าจริงไหม โรมาโน่คาดการณ์ผีอาจยื่นคามาเวนก้าสัปดาห์หน้าคาดค่าตัวจบไม่เกิน 35 ล้านยูโร ส่วนเหตุผลก็ไม่คิดมากอะไรก็เอามาใช้งานแทนปอป็อกบาไงจ๊ะเด็กผี ผีวางโครงการล่าฮาแลนด์ซัมเมอร์หน้า โดยแมนยูมีโครงการจะเอากองหน้าตัวเป้าในซัมเมอร์หน้า และคาดว่าจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาอยู่กับซานโชนะจ๊ะฮาแลนด์จ๋า เด็กผีว่าไงมูรินโญ่สนใจเอริกไบยี่ โดยเขาพร้อมจะดึงเอริกไบยี่ไปร่วมงานกับโรม่าและเด็กผีว่าไงจ๊ะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันยืมตัวแบรนดอนวิลเลียมไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลถือว่าไปเก็บประสบการณ์นะจ๊ะวัยรุ่น ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า